สวัสดีครับ คุณผู้ชมทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ สาม เอ็ม Movie และหนังที่ผมจะมาสปอยในวันนี้มีชื่อเรื่องว่า Wedlock แหกคุกนรกล้ำโลกนะครับ หนังเรื่องนี้เป็นหนังปี หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง เป็นเรื่องราวของกลุ่มโจรแก๊งนักต้มตุ๋นที่มีการหักหลังกันจนกระทั่งต้องเข้าไปอยู่ในคุกที่มีความปลอดภัยสูงสุด และพวกเขาต้องหนีออกมานะครับ เรื่องราวจะเป็นอย่างไรถ้าอยากรู้ก็สามารถรับฟังผมสปอยได้เลยนะพร้อมแล้วเริ่มเลยครับ วันนี้จากต้นเรื่องเลยครับ เรื่องราวของ Wedlock แหกคุกนรกล้ำโลก ได้เริ่มต้นขึ้นที่งานเลี้ยงของพวกระดับมหาเศรษฐี ได้มีแก๊งโจรสามคนปลอมตัวบุกมาขโมยเพชรมูลค่า ยี่สิบห้า ล้านดอลลาร์ พวกเขาปลอมตัวเป็นพนักงานทำความสะอาด เก็บพวกเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย บุกไปที่ห้องเก็บเพชร แล้วก็รีบเอาเพชรมูลค่ามากกว่า ยี่สิบห้า ล้านดอลลาร์ ใส่กระเป๋ากลับมา พวกตำรวจที่รู้ข่าวก็นำกำลังมาเตรียมตัวจะจับ แต่พวกเขาก็ได้ปลอมตัวเป็นตำรวจ แกล้งทำเป็นมาถึงก่อนแล้ว สุดท้ายก็ถูกจับได้อยู่ดีครับ ทำให้พวกเขาต้องขับรถหนีตำรวจขับรถตามและยิงถล่มรถนั้นจนเละหมด แต่สุดท้ายพอเข้าไปดูปรากฏว่ามันเป็นรถเปล่าที่ไม่มีใครขับ เพราะถูกเซตโปรแกรมให้วิ่งเองอัตโนมัติ ส่วนโจรเนี่ยก็ได้มุดออกมาทางท่อครับ ชายสาวแว่นคนนี้เขาเป็นพระเอกครับ มีชื่อว่าแฟรงค์ แฟรงค์เนี่ยเขาเป็นอัจฉริยะทางด้านไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์ และก็อุปกรณ์ระเบิดต่างๆ ก่อนที่เขาจะหอบกระเป๋าที่มีเพชรอยู่เดินกลับบ้านอย่างสบายใจเฉิบ จากนั้นพระเอกก็ไปยังจุดนัดพบของแก๊งของพวกเขา ซึ่งอาหมวยเนี่ยเธอมีชื่อว่าโนเอล เป็นแฟนของพระเอก แต่สุดท้ายพระเอกเนี่ยก็ถูกเพื่อนหักหลังครับ ทั้งแซมกับอาหมวยเนี่ยร่วมมือกัน เตรียมตัวจะหักหลังพระเอกอยู่แล้ว ทั้งคู่ก็แอบเล่นชู้กันด้วย ก่อนที่อาหมวยเนี่ยจะยิงพระเอกไปที่ไหล่ จนพระเอกนั้นสลบไป และพวกเขาก็ฉกเพชรของพระเอกไปอย่างหน้าตาเฉย เมื่อพระเอกตื่นขึ้นมาอีกทีก็ถูกจับแล้ว เตรียมตัวจะถูกส่งตัวให้ไปอยู่ในเรือนจำหรือค่ายกักกัน ซึ่งที่นี่เนี่ยเป็นเรือนจำฮอลิเดย์ครับ และผู้คุมที่สร้างที่นี่เนี่ยเขามีชื่อว่าฮอลิเดย์ คุกที่นี่เนี่ยจะขังทั้งผู้ชายและก็ผู้หญิง แต่จะนอนแยกแดนกัน จะได้เจอกันเฉพาะตอนกลางวันเท่านั้น ผู้คุมฮอลิเดย์ก็ได้ประกาศกฎไปนะครับว่าที่นี่เขาจะใส่ปลอกคอให้กับนักโทษทุกคน ปลอกคอเนี่ยจะเรียกว่า wedlock และปลอกคออันนี้ก็จะต่อระบบไฟฟ้ากับนักโทษอีกคนที่เป็นคู่หูกัน ซึ่งนั่นก็หมายความว่านักโทษที่มีระบบไฟฟ้าคู่กันเนี่ยจะไม่สามารถแยกห่างออกจากกันได้เกินหนึ่งร้อยหลา เพราะไม่อย่างนั้นระเบิดที่คอเนี่ยมันก็จะทำงานทันที แต่นักโทษจะไม่มีใครรู้ว่าใครคู่กับใคร ผู้คุมเนี่ยก็เอาหุ่นมาแสดงตัวอย่างให้ดู ถ้าใครพยายามหนีออกจากค่าย ปลอกคอมันก็จะทำการระเบิดทันที ทำให้นักโทษทุกคนเนี่ยกลัวมากๆครับ จากนั้นพระเอกก็ต้องมาใส่ปลอกคอ ซึ่งไอ้คนใส่ให้เนี่ยก็พูดเตือนพระเอก จำไว้นะคุณเนี่ยมีระเบิดติดตัวอยู่ตลอดเวลา ฉะนั้นอย่าได้คิดเกามัน อย่าได้คิดแคะมันเลยเด็ดขาด ไม่อย่างนั้นมันจะบึ้มทันที ต่อมาก็มีนักโทษคนหนึ่งมายืนประกาศ ว่าแต่ละคนเนี่ยจะต้องเปลี่ยนชื่อ จะต้องใช้สีเรียกแทนชื่อตัวเอง ซึ่งนักโทษคนนี้เนี่ยเขาเป็นเด็กเก่านะครับ เป็นเด็กของผู้คุมด้วย มันก็มาไล่ตั้งชื่อให้แต่ละคนจนกระทั่งมาตั้งชื่อให้นางเอกว่าชื่อวอรี่ ในตอนนั้นพระเอกเนี่ยเกิดขำขึ้นมาครับ ทำให้นักโทษเนี่ยก็มาตั้งชื่อให้พระเอกว่ามาเจนต้า จากนั้นพระเอกก็ต้องไปทำงาน พระเอกมีความเชี่ยวชาญทางด้านอิเล็กทรอนิกส์ครับ ได้อยู่ในแผนกคอมพิวเตอร์ เขาได้รู้จักเพื่อนนักโทษด้วยกัน มีชื่อว่าพิว ซึ่งพิวเนี่ยก็พูดคุยแล้วก็ทักทายพระเอกพูดจาเข้าคอกันมากๆ จากนั้นพระเอกก็ถูกผู้คุมเรียกให้ไปพบ ซึ่งปรากฏว่าผู้คุมเนี่ยก็รู้ว่า พระเอกเป็นโจรขโมยเพชรเพราะว่าข่าวเนี่ยมันออกดังมากๆแต่ปรากฏว่าจริงๆแล้วพระเอกเนี่ยเอาเพชรไปซ่อนตั้งแต่ก่อนที่เขาจะถูกยิงแล้วซึ่งมันคือความฉลาดและก็ความรอบคอบของเขาทำให้ผู้คุมก็อยากจะได้ที่ซ่อนของเพชรโดยแลกกับการจะปล่อยตัวพระเอกไปถ้าเกิดว่าบอกที่ซ่อนแต่พระเอกก็ไม่ยอมบอกผู้คุมเนี่ยก็บอกว่าถ้าเกิดไม่ยอมบอกเนี่ยเขาจะหาจุดอ่อนของพระเอกแล้วก็จัดการเล่นงานซะจนกว่าพระเอกเนี่ยจะยอมบอกที่ซ่อนของเพชรมาระหว่างที่กำลังเดินกลับห้องขังพระเอกก็ดันไปเห็นไอ้นักโทษโหดเนี่ยมันสังหารพวกเพื่อนนักโทษเดียวกันทำให้พระเอกเนี่ยกลัวมากๆและรีบวิ่งหนีไปช่วงพักกินข้าวนางเอกเธอก็หาโต๊ะนั่งตอนนั้นไอ้นักโทษโหดเนี่ยก็มาลวนลามนางเอกซึ่งมันเนี่ยก็หมายปองนางเอกอยู่แต่นางเอกเธอไม่สนใจและรีบไปนั่งใกล้พระเอกครับแต่พอนางเอกมาพระเอกเนี่ยก็เดินหนีเลยเพราะเขารู้ว่าไอ้นักโทษโหดเนี่ยไม่ปล่อยเขาแน่ถ้าเกิดไปยุ่งกับนางเอกและก็เป็นอย่างที่พระเอกคิดไว้จริงๆเพราะว่าไอ้นักโทษโหดเนี่ยมาขู่พระเอกว่าถ้าไปยุ่งกับนางเอกแค่นิดเดียวมันจะเฉือนพระเอกแน่ๆแต่มันก็ปล่อยพระเอกออกมาก่อนเพราะตอนอยู่ในห้องขังเนี่ยผู้คุมก็มาตรวจนักโทษทุกคนจนกระทั่งได้ไปเจอบุหรี่ของพระเอกเข้าครับซึ่งที่นี่ห้ามสูบบุหรี่แต่จริงแล้วมันไม่ใช่บุหรี่ของพระเอกมันคือแผนของพวกเขาที่พยายามจะกดดันให้พระเอกเนี่ยบอกที่อยู่ของเพชรมาสุดท้ายพระเอกก็ถูกจับตัวไปลงโทษพระเอกถูกจับตัวมาแช่น้ำพวกเขาเรียกที่นี่ว่า The Flutter ต้องการจะทรมานพระเอกให้บอกที่อยู่ของเพชรที่เอาไปซ่อนให้เร็วที่สุดพอผ่านไปหลายวันพระเอกก็ยังทนได้อยู่จนกระทั่งพิวเนี่ยแอบมาหาพระเอกเอาพวกของกินมาให้พระเอกเลยซาบซึ้งใจมากๆที่มีเพื่อนอย่างพิวเป็นเพื่อนในห้องขังและวันผ่านไปไอ้นักโทษโหดเนี่ยมันก็มาฉี่ใส่น้ำของพระเอกครับแล้วก็หมักอยู่อย่างนั้นแหละทั้งวันทั้งคืนต่อมาผู้คุมฮอลิเดย์ก็มาถามพระเอกอีกครั้งว่าเพชรเนี่ยอยู่ไหนพระเอกเนี่ยก็บอกไปเพียงแค่ว่าอยู่ทิศเหนือเว้ยขั้วโลกเหนือเราไปถามซานตาคลอสดูสิสุดท้ายพระเอกเนี่ยก็ยังใจแข็งครับไม่ยอมบอกที่อยู่อยู่ดีจนกระทั่งหลายวันผ่านไปพระเอกถูกปล่อยตัวออกมาแต่พอปล่อยออกมาพระเอกก็ยังคงถูกกลั่นแกล้งครับโดนเตะขาให้ไปสะดุดจนอาหารเนี่ยไปตกใส่นักโทษโหดมันเนี่ยพยายามจะกระทืบพระเอกครับแต่ผู้คุมเนี่ยก็มาห้ามซะก่อนแล้วบอกว่าถ้ามีอะไรเนี่ยไปต่อยกันตัวต่อตัวที่ลานนู่นซึ่งที่นี่มันจะมีลานให้คนที่ผิดใจกันซัดกันตัวต่อตัวนะครับจากนั้นนางเอกเนี่ยเธอก็มาดึงตัวพระเอกไปคุยด้วยและเธอก็ได้บอกความจริงว่าเธอกับพระเอกเนี่ยมีไฟฟ้าตรงกันซึ่งเธอเนี่ยบอกว่ารู้มาจากยามคนหนึ่งเธอต้องการจะหนีออกไปจากที่นี่ครับแต่เธอจะไปคนเดียวไม่ได้พระเอกต้องไปด้วยไม่งั้นสร้อยคอเนี่ยมันจะระเบิดแต่พระเอกเนี่ยก็กลัวตายไม่อยากจะไปไหนไม่อยากจะหาเรื่องใส่ตัวทำให้เขาตอบปฏิเสธไปจากนั้นพี่โหดเนี่ยแกก็มาหาเรื่องพระเอกอีกแล้วเพราะลูกน้องของเขาเห็นพระเอกอยู่ในห้องกับนางเอกสองต่อสองพระเอกพยายามจะอธิบายแต่พี่โหดเนี่ยก็ไม่ฟังครับแถมนางเอกเนี่ยเธอก็ไม่อธิบายอะไรด้วยเดินหนีไปดื้อๆเลยทำให้พระเอกเนี่ยซวยจะโดนพี่โหดเนี่ยกระทืบอีกแล้วแล้วผู้คุมก็ต้องมาห้ามอีกแล้วสุดท้ายพี่โหดเนี่ยเลยขอท้าดวลกับพระเอกหนึ่งหนึ่งเลยมีอะไรไปวัดกันที่ลานตอนเช้าในคืนนั้นเองนักโทษพิวเนี่ยก็มาคุยกับพระเอกครับว่าการชกพรุ่งนี้เนี่ยไม่มีใครอยู่ข้างนายเลยนะทุกคนเนี่ยเดิมพันฝั่งนู้นหมดซึ่งพระเอกเนี่ยก็ไม่สนใจแล้วครับเรื่องการชกอะไรเขาเนี่ยบอกว่าเขาประดิษฐ์อุปกรณ์อันนึงมาที่จะสามารถเช็คได้ว่าปลอกคอมันจะส่งสัญญาณเสียงตอบโต้ไหมซึ่งพอเขาเอาไปจี้ปลอกคอของพิวเนี่ยปรากฏว่ามันไม่ส่งสัญญาณครับทำให้พระเอกรู้ทันทีว่าไอ้พิวเนี่ยเป็นคนของผู้คุมที่ส่งมาทำดีกับเขาเพื่อล้วงเอาข้อมูลที่ซ่อนของเพชรพระเอกเลยซัดหน้าไอ้พิวไปจนไอ้พิวเนี่ยต้องวิ่งหนี เช้าวันรุ่งขึ้นพระเอกก็ต้องไปที่ลาน เพราะว่าเขาถูกบังคับให้ต้องไปชกกับไอโหด ไอโหดเนี่ยมันก็โหดสมชื่อเลยครับมันเดินมาบีบปลายไข่ของพระเอกแล้วก็จัดการซัดพระเอกจนกลิ้งโคโลพอกลิ้งตกลงไปมันก็ไปซัดพระเอกต่ออีกครับจนกระทั่งพระเอกเนี่ยล้มลงไป แต่ไอโหดเนี่ยก็ประมาทเกินไปครับหันหลังให้พระเอก พระเอกเนี่ยแอบใช้ไม้ที่คว้าได้แถวๆนั้นมางัดปลอกคอของไอโหด จนปลอกคอเนี่ยมันหลุดออกมาครับพอมันหลุดแบบนั้นสัญญาณระเบิดเนี่ยมันก็ทำงาน และสุดท้ายไอโหดกับคู่หูเนี่ยก็บึ้มกันไปเดดสมองเท่งคาที่ครับจากนั้นผู้คุมฮอลิเดย์เนี่ยก็เรียกรถพยาบาลให้มารับพระเอกเตรียมตัวจะไปห้องพยาบาล แต่ระหว่างนั้นนางเอกก็ใช้โอกาสตรงนี้ขับรถพยาบาลเนี่ยหนีออกไปจากที่ค่ายนี้เลย ซึ่งมันก็ไม่ระเบิดนะครับเพราะทั้งคู่เป็นคู่หูกันพวกผู้คุมเนี่ยก็ตามยิงมาด้วยครับนางเอกขับรถไปเรื่อยๆจนกระทั่งไปจนมุมที่หน้าผา และเธอเนี่ยก็ตัดสินใจดิ่งตัวเองลงไปที่แม่น้ำเลยครับทำให้พระเอกเนี่ยไม่มีทางเลือกจำเป็นต้องดิ่งตัวเองลงไปด้วยเพราะถ้าอยู่ไกลกันเกินร้อยหลาเนี่ยเขาก็ต้องตายอยู่ดี โชคดีมากๆที่ทั้งคู่เนี่ยไม่เป็นอะไร พระเอกแบกนางเอกขึ้นชายฝั่งมาได้ทางด้านของแซมกับอาหมวยก็มาหาผู้คุมฮอลิเดย์ซึ่งพวกเขาเนี่ยร่วมมือกันเตรียมตัวจะตามล่าพระเอก แล้วก็ชิงเพชรนั้นมา โดยจะเอามาแบ่งกันคนละครึ่งส่วนพระเอกกับนางเอกก็ไปขโมยชุดของนักท่องเที่ยวมาใส่ ตอนนั้นพวกเขาคิดแผนหาเงิน เพราะไม่มีเงินไปเปิดโรงแรมนอน ก็เลยเข้าไปที่ร้านจิวเวลรี่ ดึงความสนใจพนักงาน แล้วก็ให้นางเอกเนี่ยแอบไปจิกเงินมา พอได้เงินมาก็ไปเปิดโรงแรมนอนกัน ซึ่งระหว่างที่จะนอนเนี่ยนางเอกเธอก็ได้ถามพระเอกว่าติดคุกที่นี่เพราะอะไร ไปทำอะไรผิดมา พระเอกเนี่ยก็ไม่ยอมบอกครับเป็นคนเก็บตัว เช้าวันรุ่งขึ้นทั้งคู่เตรียมตัวจะออกเดินทางไปทางเหนือ แต่ระหว่างนั้นตำรวจเนี่ยก็แอบสะกดรอยตามผู้พระเอกมาจนเจอ ผู้พระเอกฉวยโอกาสและรีบวิ่งหนีไปจนกระทั่งไปเจอกับรถเมล์บขสนางเอกเนี่ยวิ่งไปหลบที่ใต้ท้องรถครับ ส่วนพระเอกเนี่ยก็คิดว่านางเอกขึ้นรถไปอีกคันหนึ่งพระเอกเลยวิ่งตามไปขึ้นรถทัวร์คันนั้น จนนางเอกเนี่ยเธอวิ่งออกมาเพื่อไม่ให้ทั้งคู่เนี่ยมีระยะห่างเกินไป สุดท้ายพระเอกก็รู้ตัวว่าตัวเองเนี่ยไม่ได้อยู่ใกล้นางเอกเขาเลยรีบวิ่งลงจากรถเมล์ครับย้อนกลับไปหานางเอก ซึ่งเธอเนี่ยก็หมดแรงที่จะวิ่งพอดีทำให้ทั้งคู่เนี่ยรอดตายกันมาได้จากนั้นทั้งคู่ก็มาหาที่นอนข้างทาง ซึ่งครั้งนี้ทั้งคู่ก็ต่างเปิดใจให้กันเล่าเรื่องราวในอดีตของตัวเองว่าถูกจับมาได้ยังไงนางเอกเนี่ยเธอก็เล่าให้ฟังว่าเธอเนี่ยมีคู่หมั้นอยู่คนหนึ่งแต่ฐานะของทั้งคู่เนี่ยไม่เท่าเทียมกัน เธอเนี่ยเป็นเพียงแค่เด็กเสิร์ฟธรรมดา ส่วนคู่หมั้นของเธอมีหน้ามีตามีฐานะ วันหนึ่งเธอกลับจากที่ทำงาน จู่ๆก็มียาเสพติดมาโผล่ที่ห้องของเธอทำให้เธอเนี่ยถูกจับมาอยู่ที่นี่โดยที่ไม่ทราบสาเหตุ และจู่ๆคู่หมั้นของเธอเนี่ยก็มีข่าวว่าจะแต่งงานกับผู้หญิงคนอื่นทำให้เธอเลยจะต้องออกไปจากที่นี่เพื่อไปถามความจริงว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่วันรุ่งขึ้นนางเอกโทรตู้สาธารณะ แต่เธอเนี่ยโทรหาผู้คุมฮอลิเดย์ครับ ซึ่งแท้จริงแล้วเธอเนี่ยร่วมมือกับฮอลิเดย์เพื่อล้วงความลับที่อยู่เพชรจากพระเอกแลกกับการปลดปลอกคอ จากนั้นพระเอกก็พานางเอกขึ้นเรือเตรียมตัวจะเดินทางต่อ แต่นางเอกเธอบอกว่าเธออยากจะไปเมืองสเตอริงเพื่อไปงานแต่งงานของคู่หมั้นเธอพอพระเอกไม่ยอมเนี่ยเธอเลยกระโดดลงแม่น้ำเลยเพราะจริงไงพระเอกก็ไปห่างจากตัวเธอไม่ได้อยู่แล้ว สุดท้ายพระเอกเนี่ยเลยต้องยอมทำตามเธอครับพาเธอไปงานแต่งงานของคู่หมั้นตัวเองก่อนพอไปถึงงานแต่งงานนางเอกเธอก็โวยวายเลยครับคู่หมั้นของเธอมีชื่อว่าไมเคิลซึ่งไมเคิลเนี่ยมันก็เป็นลูกคนมีกะตังนางเอกโวยวายบอกว่าไมเคิลคุณทิ้งฉันทำไม ฉันโดนจับเนี่ยคุณรู้บ้างหรือเปล่าทำไมไม่เขียนจดหมายหาฉันบ้างเลยสุดท้ายไมเคิลเนี่ยก็ไม่รู้เรื่องอะไรเลยครับเพราะว่าพ่อของเขาเนี่ยยัดยาให้กับนางเอกเพราะต้องการจะกีดกันทั้งคู่เห็นว่าฐานะไม่เหมาะสมกันไมเคิลเองก็บอกให้นางเอกเนี่ยเลิกยุ่งกับเขาได้แล้วทำให้นางเอกเนี่ยฉุนจัดมากๆครับเลยซัดหน้าไมเคิลไปทีหนึ่งก่อนที่เธอเนี่ยจะถูกตำรวจลากออกไปข้างนอกจากนั้นพระเอกก็พยายามวิ่งตามครับพวกเขาเนี่ยก็จับตัวแยกอีกนางเอกลงลิฟต์ไปพระเอกต้องไปทุบกระจกแล้วก็โหนเชือกลงมาข้างล่างเพื่อให้ทันกับลิฟต์โชคดีที่ตำรวจวอมาว่าในตัวของนางเอกเนี่ยมีปลอกคอระเบิดทำให้พวกเขาวิ่งหนีกันนางเอกเลยฉวยโอกาสวิ่งไปตามหาพระเอกและทั้งคู่ก็ร่วมวิ่งหนีไปด้วยกันอีกครั้งและพวกเขาก็วิ่งไปหลบอยู่ที่หลังรถบรรทุกที่ขนพวกหนังสือพิมพ์เต็มไปหมดและในหนังสือพิมพ์มันก็มีข่าวของพวกเขาเป็นโจรแหกคุกอยู่ด้วยรถบรรทุกเนี่ยก็ขับไปเรื่อยๆครับระหว่างนั้นทั้งคู่เนี่ยก็ดันเกิดอารมณ์เปลี่ยวขึ้นมาสุดท้ายทั้งคู่เนี่ยก็ปาติ้งแกลสกันบนรถบรรทุกนั่นเลยพอไปถึงที่หมายทั้งคู่ก็ไปหาโรงแรมเช่านอนแล้วก็ได้ปาร์ตี้แกลสกันอีกครั้งครั้งนี้เตียงก็นุ่มกว่าเดิมไม่เจ็บหลังทั้งคู่เริ่มมีความรักมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันแล้ววันรุ่งขึ้นนางเอกรู้สึกผิดครับเธอก็เลยจะบอกความจริงกับพระเอกว่าตัวเธอเนี่ยคือสายให้กับผู้คุมฮอลิเดย์แต่พระเอกบอกว่ายังไม่ต้องพูดอะไรรอให้เพื่อนผมมาก่อนรอให้เราไปเอาเพชรและทุกอย่างมันจะจบจากนั้นพระเอกเนี่ยก็รอให้เพื่อนมารับเพื่อนของเขามีชื่อว่าเทรสเปอร์ครับเป็นเพื่อนสนิทที่สุดและพระเอกไว้ใจที่สุดพอเพื่อนพระเอกมาถึงทั้งคู่ก็คุยกันซึ่งเขาสนิทกันมากๆและไว้ใจกันเทสเปอร์เนี่ยก็เป็นแค่หนุ่มชนบทบ้านนอกใช้ชีวิตเรียบง่ายไม่สนใจเรื่องเงินทองหรอกเพชรของพระเอกเนี่ยอยู่ที่เทสเปอร์เทสเปอร์เนี่ยก็เลยพาพระเอกไปเอาเพชรที่ซ่อนเอาไว้ระหว่างนั้นเองแซมกับอมวยเนี่ยก็สะกดรอยตามมาจนเจอและก็ยิงเพื่อนพระเอกทิ้งจนเสียชีวิตจนพระเอกได้รู้ความจริงว่านางเอกเนี่ยเป็นสายให้กับพวกเขาแต่ในตอนนั้นนางเอกเธอก็กลับใจครับเธอดึงคันโยกจนกระทั่งทรายเนี่ยมันตกลงมาใส่ตัวแซมพวกเขาใช้โอกาสจังหวะนี้รีบวิ่งหนีพร้อมกับกระเป๋าเพชรระหว่างที่วิ่งหนีไปพระเอกกับแซมก็ไปสู้กันจนกระทั่งแซมนั้นพลาดท่าสู้พระเอกไม่ได้จนเกือบจะตกลงไปในถังหมักเบียร์ในตอนนั้นอาหมวยเนี่ยก็มายิงพระเอกอีกครับจนทำให้ทั้งคู่เนี่ยตกลงไปในถังหมักเบียร์พร้อมกันพระเอกเนี่ยก็เอาตัวแซมมาบังครับและบอกกับอาหมวยว่าถ้าคุณอยากได้เพชรเนี่ยคุณก็ต้องยิงแซมทิ้งนะแล้วเราจะไปอยู่ด้วยกันอาหมวยเนี่ยเธอก็ยิงเลยครับไม่ลังเลสุดท้ายแซมเนี่ยก็ตายห่าจากนั้นนางเอกเนี่ยเธอก็เปิดฝาให้พระเอกนั้นรีบหนีออกมาและทั้งคู่เนี่ยก็รีบขับรถหนีออกไปเมื่อหนีมาจนปลอดภัยพระเอกเนี่ยก็ได้สอนให้นางเอกนั้นกู้ระเบิดที่ปลอกคอของเขาและนางเอกเธอก็ทำตามนะครับทำตามไปเรื่อยๆจนสำเร็จครับพวกเขาสามารถกู้ปลอกคอออกของตัวเองทั้งสองคนเลยจากนั้นพวกเขาก็เดินทางไปตามแผนที่ตามที่อยู่ที่อยู่ในกระเป๋าจนกระทั่งได้ไปเจอกับกระเป๋าเงินที่เพื่อนของพระเอกเอาเพชรไปขายมาเป็นเงิน ยี่สิบห้า ล้านดอลลาร์เก็บไว้ให้พระเอกครับดีใจอยู่ได้ไม่นานผู้คุมฮอลิเดย์กับอมวยเนี่ยก็ขับฮอมาเลยพวกเขาแอบติดเครื่องติดตามไว้ที่รถของพระเอกฮอลิเดย์กับอมวยแบ่งเงินกันคนละครึ่งคนละ สิบสองล้านห้าแสนก่อนที่จะแยกย้ายกันกลับไปจากนั้นอาหมวยเนี่ยเธอก็กดชนวนเตรียมตัวจะระเบิดปลอกคอพระเอกกับนางเอกทิ้งแต่ก็หาได้รู้ไม่ครับว่าไอ้ชนวนเนี่ยพระเอกแอบใส่เอาไว้ในกระเป๋าของทั้งคู่แล้วทำให้เครื่องบินของผู้คุมฮอลิเดย์เนี่ยระเบิดและอาหมวยเนี่ยก็บึ้มไส้แตกทำให้พระเอกเนี่ยหลุดพ้นจากการเป็นนักโทษแล้วก็จะไปเริ่มต้นชีวิตใหม่กับนางเอกสองคนพร้อมกับเงินอีก สิบสองล้านจุดห้าแสนดอลลาร์และเรื่องราวของเวดล็อกก็ได้จบลงเพียงเท่านี้นะครับ จบลงไปแล้วนะครับสำหรับการสปอย Wedlock แหกคุกนรกล้ำโลกนะครับก็เป็นหนังปี หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง เป็นหนังเมื่อ สามสิบ ปีที่แล้วนะครับถ้าเกิดว่าชอบอย่าลืมกดไลค์ Subscribe ที่ช่อง สาม เอ็ม Movie ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ